สั่งหยุดงานเพราะโควิด-19 จ่าย 50% โดนเลิกจ้าง จ่าย 70% สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับข่าวสารสาระความรู้ดีๆสำหรับวันนี้นะครับ ล่าสุดวันที่ 24 มีนาคม 2563 นะครับนายเอกมีข่าวดีมาฝากกับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าท่านเนี่ยจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลนะครับ โดยข่าวสารนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก .com ด้วยนะครับ จากประกันสังคมเองนะครับ มีการเยียวยาลูกจ้างนะครับที่โดนสั่งให้หยุดงานเพราะโควิด -19 จะจ่าย 50% แต่ถ้าโดนเลิกจ้างประกันสังคมจะช่วยจ่ายให้ 70% พร้อมลดดอกเบี้ยเงินสมทบประกันสังคมด้วยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานประกันสังคมไว้ด้วยนะครับได้มีรายงานจากนายสุทธินะครับสุโกศลนะครับ ปลัดกระทรวงแรงงานประธานคณะกรรมการประกันสังคมเปิดเผยว่าคณะกรรมการประกันสังคมมีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนกรณีสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ดังนี้ 1. ปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยให้ขยายความคุ้มครอง ผู้ประกันตนจากภัยอันเกิดจากโรคที่แพร่ระบาดในมนุษย์รวมทั้งภัยอื่นๆไม่ว่าเกิดจากธรรมชาติหรือมีผู้ทำให้เกิดขึ้นให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับ ผู้ที่ประกันตนที่ไม่ได้ทำงาน หรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน ประกันสังคมจะจ่ายในกรณีว่างงานอัตราร้อยละ 50 เป็นระยะเวลาไม่เกิน 180 วัน กรณีหน่วยงานภาครัฐมีคำสั่งให้หยุดกิจการชั่วคราว ประกันสังคมจะจ่ายกรณีว่างงานร้อยละ 50 เป็นระยะเวลาไม่เกิน 60 วันนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ประกันสังคมได้ช่วยเหลือกับทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับนายเอกก็ต้องขอขอบคุณนะครับ กับประกันสังคมด้วยนะครับ รายการที่2นะครับจะเป็นการเห็นชอบให้ลดอัตราเงินสมทบนายจ้างและผู้ประกันตนเพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับเป็นอัตราร้อยละ 4 เป็นระยะเวลา 6 เดือน พร้อมทั้งเห็นชอบให้ขยายกำหนดเวลาการนำเงินส่งสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 สำหรับงวดค่าจ้างเดือนมีนาคม เมษายน และพฤษภาคม 2563 เนี่ยนะครับ ออกไปอีก 3 เดือนนะครับ ก็คือยืดระยะเวลาในการส่งนั่นเองนะครับ โดยค่าจ้างในเดือนมีนาคม 2563 ให้นำเงินส่งภายในเดือนกรกฎาคมภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 สำหรับเงินงวดค่าจ้างเดือนเมษายน 2563 ให้นำส่งเงินเนี่ยนะครับภายในวันที่ 15 สิงหาคม 2563 และงวดค่าจ้างเดือนพฤษภาคม 2563 ให้นำส่งเงินภายในวันที่ 15 กันยายน 2563 นะครับ ในเรื่องถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาล คณะกรรมการได้มีมติให้ดูแลรักษาผู้ประกันตนที่ป่วยเป็นโควิด-19 ให้ดีที่สุดตามมาตรฐานการรักษาพยาบาลที่กำหนดนะครับ นอกจากนี้เพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนในภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะในทางเศรษฐกิจหรือผลกระทบจากปัจจัยอื่นๆใดนะครับ คณะกรรมการยังมีมติเห็นชอบให้จ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเพิ่มขึ้นแก่ผู้ประกันตนที่ว่างงานจากกรณีเลิกจ้างนะครับ หรือลาออกนะครับร้อยละ 45 นะครับ เป็นระยะเวลาไม่เกิน 90 วัน และจ่ายให้แก่ผู้ประกันตนที่ว่างงานกรณีเลิกจ้างเนี่ยร้อยละ 70 เป็นระยะเวลาไม่เกิน 200 วันนะครับ ทั้งนี้มาตรการนี้ให้บังคับใช้เป็นระยะเวลา 2 ปี โดยหลังจากนี้คณะกรรมการจะพิจารณา วิเคราะห์ และมีมติพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเร่งรัดให้มีผลบังคับใช้เร็วที่สุด โดยให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของภาครัฐบาลและเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสารดีๆที่นายเอกนะครับได้นำมาฝากกับ พ่อพี่แม่ป้าประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับสำหรับสำนักงานประกันสังคมก็มีข่าวสารดีๆมาฝากกันอย่างนี้ตลอดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลอีกทางหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีในวิกฤตการณ์ช่วงโรคระบาดไวรัสโควิด -19 ตรงนี้นะครับ ก็ถ้ามี สิ่งอื่นสิ่งใดนอกเหนือจากนี้นะครับให้นายเอกช่วยเหลือนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆเลยนะครับอีกทางหนึ่งนะครับอีกข่าวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับประกันสังคมเช่นกันนะครับก็คือในเรื่องของประกันสังคมนะครับพร้อมจ่ายเงินช่วยเหลือแรงงานไทยที่กลับจากประเทศเสี่ยงนะครับคนละ 15,000 บาทนะครับก็ล่าสุดเลยนะครับ มีการแถลงข่าวนะครับผ่านศูนย์ข้อมูลมาตรการแก้ไขปัญหาจากการติดเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 นะครับถึงมาตรการในการเยียวยาลูกจ้างและนายจ้างนะครับจากที่ได้บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็คือมีการลดนะครับในส่วนของผู้ประกันตนนะครับ เหลือเพียง 4% จากเดิมที่กำหนดไว้ให้นำส่งเนี่ย 5% นะครับเป็นระยะเวลา 6 เดือนอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วนะครับทีนี้ทางกระทรวงแรงงานยังมีมาตรการอื่นๆที่เตรียมไว้รองรับเพื่อช่วยเหลือได้แก่การตรวจสอบสิทธิประโยชน์จากการเป็นสมาชิกกองทุน เพื่อช่วยเหลือคนหางานที่จะไปทำงานต่างประเทศให้แก่แรงงานไทยที่เดินทางกลับจากประเทศเสี่ยง ที่จะมีการติดต่อเชื้อโรคต่างๆและมีการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับ หากเป็นสมาชิกของกองทุนเนี่ยนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเนื่องจากโรคระบาดที่เกิดขึ้นในประเทศนั้นๆนะครับ ประกาศแล้วนะครับว่าเป็นเงินจำนวน 15,000 บาทตรงนี้ผมก็ขอสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับว่าคนที่นะครับไปทำงานต่างประเทศนะครับโดยกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับก็จะ มีการช่วยเหลือนะครับ ผ่านทางกระทรวงแรงงานนั่นแหละนะครับคนที่หางานไปทำงานต่างประเทศเนี่ยผ่านกระทรวงแรงงานจะมีเงินช่วยเหลือในเรื่องของเงินเยียวยาโรคระบาดอีกคนละ 15,000 บาทต่อรายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามนายเอกกันมาโดยตลอดนะครับรับฟังข่าวสารกันมาโดยตลอดนะครับนายเอกก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับที่ให้กำลังใจนะครับและทำให้ผมเนี่ยมีแรงนะครับที่จะนำเสนอข่าวสารดีๆมาฝากกับพ่อพี่แม่ป้ากันในทุกๆวันเลยนะครับสำหรับวันนี้นายเอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีอะไรพูดคุยกันสามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับนายเอกจะอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ